ก็สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำเทคนิคการเลี้ยงบอลสไตล์ฟีฟ่านะครับ ก็หลักๆง่ายๆไม่ต้องกดวิ่งเร็วครับบังคับทิศทางไว้ครับเลี้ยงพลิกซ้ายพลิกขวาครับ ง่ายๆ ครับ จากที่เคยดูของจริงมาเมสซี่ก็จะมีเลี้ยงช้าบ้างสลับเร็วบ้าง ทำให้คู่แข่งมีการหลงกันเกิดขึ้น สเต็ปแรกได้แล้วนะครับก็เน้นบังคับทิศทางไปมาไม่ต้องกดวิ่งเร็ว บังคับอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูสเต็ปที่2สเต็ปเรื่อง การเลี้ยงบังบอล สำคัญนะครับการเลี้ยงบังบอลเนี่ย ในเวลาเกมที่เริ่มตันๆครับ กด L2 ค้างไว้ครับอย่างน้อยกองหลังเข้าพลาด เราก็มีโอกาสได้ฟาวล์ ครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักรอบเอาใหม่ นี่ บังไปก่อนนะให้ดมตูดไป สเต็ปที่3มาช้าเกิน สักพักพอเขาไล่ก็แตะวิ่งครับ สเต็ปนี้ครับเมสซี่ทำประจำหลักๆพยายามเลี้ยง เข้ามุมที่เราจะยิงไกล นี่ยิงอย่างนี้ครับ ครับ3สเต็ปนะครับ สเต็ปที่4ครับเลี้ยงข้าเพื่อนโอ้ไม่ใช่ครับเลี้ยง2ปุ่มเลี้ยงเกี่ยวบอลออกไปทางข้าง เลี้ยงครึ่งบอล ก็หลักๆก็กด LT ถ้าเป็นจอย Xbox กับ R1 แล้วก็บังคับทิศทางดูสังเกตนะครับ พอ ปล่อยปุ๊บแล้วก็ค่อยวิ่งเร็ว นี่สเต็ปนี้นะครับสเต็ปที่4ก็ลองไปใช้นะครับ4สเต็ปนี้นะครับหวังว่าก็ หลอกเพื่อนได้หัวทิ่มหัวตำ ถ้ายังไงก็ไปก่อนละครับค่อยมากันใหม่